พุทโธอิติปิโสภะคะวะ ภะคะวะ ติ พุทธคุณวัคโคปัตตโมอิติปิ ภะคะวะ อภินิหารปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุราราช สยปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปณิธานปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหากรุณาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปโยคปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะยุติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะจุติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาภะโอกันติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาภะทิติปารมีสัมปันโนอภินิหารวัคโคทุติโยอิติปิโสภะคะวะคาภวุฒานปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคาภมาลาวิลนิตปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุตตมชาติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะคติปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอภิรูปปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสุวรรณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะมหาสิริปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอโรหปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปรินามปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสุนิทปารมีสัมปันโนคัพภาวุฒานวั
โคตติโย
อิติปิโสภะคะวาอภิสัมโพธิปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาศีลขันธ
ปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสมาธิขันธปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาปัญญา
ขัน
ธปารมีสัมปันโนอิติปิ ภะคะวาทวัตติงสมหาปุริสลัก
ขณปาร
มีสัมปันโนอภิสัมโพธิวัค
โค
จตุโทอิติปิโสภะคะวามหาปัญญาปารมี
สัมปันโนอิติปิโส กุถุปัญญา
ปารมีสัมปันโนอิติปิ ภะคะวาหาสปัญญาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาชวนปัญญาปาร
มี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาติขปัญ
ญาปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวานิเพธิกาปัญญาปาร
มีสัมปันโนอิติปิโส ปัญจจักขุปารมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวาอาทารสาพุทธกลปารมี
สัมปัน
โนมหาปัญญาวะโคปัญจโมอิติปิโสภะคะวาทานปารมี
สัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลปาร
มีสัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมปาร
มีสัมปันโนอิติ ภะคะวา
ปัญญาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาวิริยปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสัจจปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานปาร
มี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตา
ปารมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวาอุเบกขาปารมี
สัมปัน
โนปารมิวะโคชาโทอิติปิโสภะคะวา
ทัสสะปา
รมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทัสสะอุปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาทัสสะปรมัตถปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสมาติงสปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาตังตังชานะชานังคปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาอภิญญาปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสติปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสมาธิปาร
มีสัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาวิมุตติปาร
มีสัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาวิมุตติญาณทัสสนปารมี
สัมปัน
โนทัสสะปารมิวะโคสัตต
โม
อิติปิโสภะคะวาวิชาจรณปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวาวิปัสสนาญาณวิ
ชาปาร
มีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวามโนมยิทธิวิ
ชาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
อิทธิวิธิปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาทิพโสตวิ
ชาปาร
มีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวา
ปราจิตตปริยญาณวิชาปาร
มีสัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาบุพเพนิวา
สา
นุสติวิชาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาทิพจักขุวิชา
ปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาสวะขย
ญา
ณวิชาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาจรณวิ
ชาปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจรณธรรม
วิชา
ปารมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวา
อนุปุพวิหารปารมี
สัมปัน
โนวิชาวะโคอัตถโมอิติปิโส ปริญญาปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวาปหานปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสัจจิกิริยา
ปารมีสัมปันโนอิติ
ภะคะวาภาวนาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาปริญญาปหานสัจจิกิริยาภาวนาปาร
มีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
จตุธรรมสัจจปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
ปฏิสัมภิทายานปารมี
สัมปัน
โนปริญญานวะโกนวะโม
อิติปิโสภะคะวา
โพธิปักขิยธรรมปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสติปัฏฐานปัญญาปารมีสัมปันโน ภะคะวาสัมมาปัฏฐานปัญญาปารมีสัมปันโน ภะคะวา
อิทธิปาทปัญ
ญาปารมีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาอินทรียปัญ
ญา รมีสัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวาภลปัญญาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาโพชฌังคปัญญา
ปารมีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาอาทังคิกมัคคธรรมปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวามหาปริสกิริยาปารมี
สัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาอ นาวรณวิโมกขปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาอะระหัตตภลวิมุต
ติปารมีสัม
ปันโนโพธิปักขิยธรรมวะ
โพ
ทัสโมอิติปิโสภะคะวาทัสสะภลญาณปา
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาทานาทานญา
ณปารมีสัมปันโนอิติ
ภะคะวาวิปากญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสัพพันธคามินีปฏิปทาปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวานานาธาตุญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสัตตานังนา
นา
ทิมุตติกยญาณปารมี
สัมปันโนอิติ ภะคะวา
อินทรียปโรปริยัตตปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวานิโรธวุฒานญา
ณปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาชานะทิสังกิเลสาธิยา
ณปารมีสัมปันโนอิติปิโส
บุพเพนิวาสานุสติญาณปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ภะคะวาจุตุปปาตญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาอาสวะขย
ญา
ณปารมี
สัมปัน
โนทัสสะภลญาณวะ เอกาทัสโมอิติปิโส
ภะคะวา
โกติสหัสสานังปโกติสหัส
สา
นังหัตถีนังภราธา
ปารมีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาปุริสโกติทัสสะสหัส
สานัง
ภราธรปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ปัญจจักขุญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวายมะกายนะปา
รมีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาสีลคุณปา
รมีสัม
ปันโนอิติปิโสภะคะวาคุณปารมีสมาธิปฏิปา
รมีสัมปัน
โนอิติปิโสภะคะวาปัญญาคุณปา
รมีสัมปั
โนกายพลวะโคทวาทัสโม
อิติปิโส
ภควาธรรมพลปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปามะภลญาณปารมีสัมปัน
โนอิติปิโสภควาพลปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาพลญาณปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภควาปุริสปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาปุริสญาณปาร
มีสัมปันโนอิติปิโส
ภควายานปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาอุสาหปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภควาภเวสิญาณปาร
มีสัม
ปันโนธรรมพลวะโคเตระสโมอิติปิโสภควาจริยา
ปารมีสัมปันโนอิติ
ภควาจริยาญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาโลกาถจริยา
ปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภควาโลกาถจริ
ยา
ญาณปารมี
สัมปันโนอิติ
ภควายาตาถจริยาปารมี
สัม
โนอิติปิโสภควายาตาถจริยาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาพุทธจริยา
สัมปันโน โสภควา
พุทธจริยาญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาติวิทจริยา
ปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภควาปารมีอุปารมีปรมัต
ถปาร
มีสัมปันโนจริยา
วะโกจตุสมโมอิติปิโส
ภควาปัญจุปาทานขันเทสุอนิจจลัก
ขณปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานขัน
เท
สุทุกขรักขณปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ปัญจุปาทานขันเทสุอนัตตระ
ขณปารมี
สัมปันโนอิติปิโสภควาอายตเน
สุติลา
ขณญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาอาทารสธาตุสุติ
ลักขณญาณ
ปารมีสัมปันโนอิติปิ
โส
ภควาวิปริณามลักขณปาร
มีสัมปัน
โนลักขณวะโคปันนลสโมอิติปิ
ภควา
คตาทานปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาคตาทานญาณ
ปารมีสัม
ภควาวสิตปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาวสิตญาณปาร
มีสัม
ปันโนอิติปิโสภควาสิ
ขา
ปารมีสัมปันโนอิติปิโส สิกขาญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาสังวรปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ภควาสังวรญาณปารมี
สัม
ปันโนคตาทานวะโคโส
สโม
อิติปิโสภควาพุทธปเว
นิปารมีสัมปันโนอิติปิโส
ภควาพุทธปเวนิยานปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภควายมากปฏิหาร
ริยปารมีสัม
ปันโนอิติปิโสภควายมากปฏิหาริย
ญาณปาร
มีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุพรหมวิหารปาร
มีสัมปันโนอิติปิโส
ภควาจตุพรหมวิหารญาณปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภควาอนาวรณปารมี
สัมปันโนอิติปิโส
ภควาอนาวรณญาณปารมี
สัมปัน
โนอิติปิโสภควาอปริยันตปาร
มีสัมปัน
โนอิติปิโสภควาอปริยันตญาณปาร
มีสั มปัน
โน อิติปิ โส ภะคะวา สัพพัญญุตปารมี
สัมปันโน อิติปิ โส
ภะคะวา สัพพัญญุตญาณปารมีสัม
ปัน
โน อิติปิ โส ภะคะวา จตุวีสติโกฏิสตะ
วชิรปา
รมีสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวา จตุวี
สติโก
ติสตวัชยญาณปา
สัม
ปันโน ปเวนิวะโค
สาตรสโม จบแบบจบ